วันศุกร์มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ถนนคนเดินประจวบนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับ สวัสดีเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
มาเปิดกันด้วยเมนูสามไข่ใช่ไหมครับ
สามไข่ก็จะเป็นไข่ปลาไข่ปูแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะ มีลูกค้าจะระบุไข่เอง
ลูกค้าบอกว่ามาลองตั้งแต่ยังไม่ตั้งร้านอะ <laughs> น้อง สักครู่นะครับเดี๋ยวให้น้องไปรับบิลให้ น้องอยู่ข้างหลัง ตรงดิ่งมาจากไหนนะครับพี่ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ แปลว่าพี่มีการบ้านในใจแล้วทำการบ้านเรียบร้อยแล้ว ไข่ปลา ไข่ปูนะครับ
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่นะคะไข่ปลาไข่ปูไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะ
ให้พี่แค่นิดนึงอ่ะ
ผลไม้รวมจ้า
พี่ถ่ายน้อย
ถ่ายเลยค่ะ
ให้ถ่ายก่อนลงสตอรี่ <laughs> จ้า
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เมนู สี่ไข่นะคะไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่จ้า
น้อง หน้าร้านเลยลูก
มีไซส์200ค่ะ สตาร์ทพร้อมยำ200นะคะหมึกไข่
ต่อกันด้วยเมนูสี่ไข่นะครับ
จะเป็นข้าวโพดไหลบัวจ้ะ
ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าข้างหลังมันเขาเปิดเสียงเพลงนะเพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เราเลยไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าเขามีงานครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปช่อง YouTube นะครับ เพราะเสียงเพลงดังมากเลย ก็พยายามมาถ่ายให้ไวขึ้นนะครับจะได้ไม่มีเสียงเพลงรบกวนนะครับ
เรียบร้อยค่ะกับเมนูสี่ไข่นะคะ
ถ่ายไหมครับ ของใครถ่ายได้นะจ๊ะ
ถ่ายด้วยไหมลูก
ของคนอื่นก็แอบถ่ายเขาได้นะครับ
<laughs>
ไม่เป็นไร
เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า ทางนี้เลยลูกมาจ่ายทางนี้เลย บวก
ขอบคุณนะครับ
มันไม่มีปูม้าไงเจ๊ก็เลยต้องเอาปูเนี่ยมานึ่งแต่มันยำสดไม่ได้ มันไม่
ทำไมยำสดไม่ได้เจ๊หนึ่ง
มันคาวคาวแรงค่ะ
นี่เขาเรียกว่าปูเนื้อใช่ไหมปูเนื้อ
ปูทะเลนั่นนะคะ
อ๋อ
ถ้ามันไม่มีไข่ก็จะเรียกปูเนื้อ เมนูต่อไปนะคะกับเมนูปูสุกไข่แมงดาจ้า มีเมลาโพดไหล
ตอนนี้ต้องกินปูเนื้อไปก่อนนะ หาไม่ได้เลยนะประจวบนี่
มันเป็นหน้าน้ำร้อนน่ะน้ำหน้าร้อนนะคะปูมันจะไม่ค่อยขึ้น ก็เลยหาปูยากนิดนึง <laughs>
ผักรวมใช่ไหมครับเจ๊หนึ่ง มะม่วงข้าวโพดไหลบัว
ข้าวโพดไหล
โพดไหล
เจ้าของเตรียมพร้อมเมื่อกี้เจ้าของบอกว่ายำทะเลเจ๊ก็เอ๊ะทะเลอะไรวะ <laughs> ปูเดินหนี สวย
เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่ง
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูปูสุกนะคะไข่แมงดาจ้า
ไม่ใช่ปูม้านะ
<laughs> มันเป็นปูทะเลค่ะ
เจ๊หนึ่งจะพูดผิด
จ้ะ
เมนูต่อไปจ้า
จ้า
ไม่เป็นไรครับ มาร้านเราบังได้ไม่เป็นไร แต่อย่าบังร้านคนอื่น เม็ดใหญ่มาก
สามไข่หอยแครงแล้วนะคะ
กิโลละ1,300นะครับสำหรับไข่ปลา XL นะ
แอดด้วยแซลมอนค่ะ
แต่ว่าถือว่าลงมาหน่อยนะ จาก1,350 บาทนะครับ ลงมา50 บาท นี่
เรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่หอยแครงแซลมอนค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งนะ ให้เขาโฟกัสกันก่อน
ค่ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเรามาต่อกับเมนูต่อไปกันเลยนะจ๊ะ
เมนูกุ้งสดไข่ปลานะคะหอยแครงจ้า
ถ้าใครชอบนัวให้ใส่ปลาร้านะครับ เพราะว่าทางร้านจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ เข้ามาถ่ายได้นะจ๊ะ
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสดนะคะหอยแครงไข่ปลาจ้า จ้าเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า
ต่อกับเมนู3ไข่นะครับ
คุณการใช่ไหมคะ คุณการอยู่ทางนี้คุณไหนเอ่ย นะ
นี่จ้ะ
มาทางนี้เลยลูกขึ้นมาข้างหลังเลยอ้อมขวามือเจ๊เลยลูก
ตรงไหนก็ได้เอาไป
ขวามือเจ๊อันนั้นขวามือหนูใช่ไหม ไม่ใช่ขวามือเจ๊ละ จ้าเรียบร้อยกับเมนูสามไข่นะคะ จ้าเมนูต่อไปจ้ะ ปูทะเลทำสุกแทนนะคะเพราะปูอันนี้มันจะยำสดไม่อร่อย มันจะคาวจ้ะ ก็จะเป็นปูม้านะคะหมึกไข่ไข่ปลาไข่แมง
ปูม้าอย่าง
<laughs> เป็นเขาคือเขียนปูม้าไง อันนี้เป็นปูสุกนะคะหมึกไข่ไข่ปลาไข่แมงดาไข่ปูแซลมอน แล้วก็บวกหอยนี่หอยอยู่ข้างล่าง ไม่ล้า แล้วก็จะมีปูสุกเป็นปูทะเลนะคะ ต่อด้วยหมึกไข่
เนื้อนี่จะเยอะกว่าปูม้านะครับแต่ความอร่อยจะสู้ปูม้าไม่ได้นะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ เอามายำนะครับ
แล้วก็หมึก
แต่กินกันไปก่อนนะครับ ผมไม่มีจริงนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะแล้วก็หมึกไข่นะคะ จานอันนี้หมึกไข่บวกแค่150นะหมึกไข่อ่ะ
ไม่ใช่ร้าน คือวันนี้ไม่ใช่ร้านเราไม่มีร้านเดียวนะ
มันไม่มีทั้งหมด
ทุกๆร้านเลยนะครับวันนี้ ประจวบไม่มีเลยนะครับ ปูม้า
แม่ค้ามาหาเองยังบอกไม่มีมันมีแหละแต่มันแพงเป็นรถออกแต่มันได้ ราคามันสูงจัดไปเราก็ไม่ไหว เป็นข้าวโพดมะม่วงนะคะ ต่อด้วยไข่ปลาไข่แมงดาไข่ปู
ไข่แมงดา
ไข่ปูจ้า ต่อด้วยไข่ปลานะคะ แล้วก็มาแอดสุดท้ายด้วยแซลมอนจ้า เรียบร้อยค่ะ
ขอต้มไข่ปลาหน่อยไหม
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูนะคะหมึก ไข่ปูสุกนะคะ ไข่ปลาไข่แมงดา ไข่ปูแซลมอนหอยแครงจ้า เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า
มาต่อกันด้วยไข่ปลาหมึกไข่นะครับ ไข่ปลาหมึกไข่ ไม่ปลาร้านะครับเมนูนี้
บิลนี้400จ้ะ
คุณน้อยค่ะคิวที่7ค่ะ รับด้านหลังเลยค่ะ เพิ่มไข่ปูด้วยค่ะ
เพิ่มไข่ปูด้วยนะคะ
จัดไป
เป็น550 บาท
ก็เป็นหมึกไข่ไข่ปลาไข่ปูนะครับ
แต่
หรือ3ไข่นะครับ
หมึกวันนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ ทุกวันเลยตอนนี้ไม่มีไซส์เล็กลงเลย มีแต่ใหญ่ขึ้น
หมึกกับปูนะครับถ้าราคาเปลี่ยนแปลงไงจะแจ้งให้ทราบนะครับ วันนี้150ไม่มีนะครับจะมีเป็นไซส์200นะครับหมึกนะครับพร้อมยำนะครับ
200 ขึ้นเลยวันนี้ค่ะพร้อมยำขึ้นไปเลย
ปูม้าไม่มีเลยกั้งไม่มีปูม้าตอนนี้ของสดมันไม่มีเลย
ตัวใหญ่ได้เลย้
โอ
แล้วก็หมึกก็ครึ่งกระมังแล้ว
ไข่ปูนะครับ
ตบท้ายด้วยไข่ปลานะคะ จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลานะคะ เมนูต่อไปจ้า
สายหลวม ไม่ต้องแช่ เดี๋ยวพ่อเคลียร์น้ำแข็งให้ มาแล้ว เสียงเพลงมาแล้ว <laughs> ครับ
จดได้เลยค่ะลูก
น้อง
รอเลย เมนูหมึกไข่กุ้งสุกไข่ปูนะคะเป็นข้าวโพดมะม่วงนะจ๊ะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ นี่
น่ากินมากกับกุ้งสีสวยมาก
เอาไปใกล้น้องหน่อย
จ้าเรียบร้อยค่ะ
นี่
จ้า จ้าเรียบร้อยนะคะกับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกไข่ปูจ้า
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นเจ๊หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ